รู้ไหม ทั่วโลกมีคนเป็นสะเก็ดเงินมากกว่า 125 ล้านคนเลยนะ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เป็นคนเดียว และเราไม่ต้องรู้สึกผิดนะครับว่าร่างกายเราเป็นแบบนี้สำหรับคนที่เป็นสะเก็ดเงินไม่ใช่แค่เรื่องผิวแห้งหรือผื่นธรรมดา แต่มันคือโรคภูมิคุ้มกันที่ทำงานผิดปกติ ทั่วโลกตอนนี้มีคนที่เป็นสะเก็ดเงินมากถึง 125 ล้านคน คิดเป็นประชากรทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 2.3% ในไทยก็มีหลากหลายล้านคนที่ต้องซ่อนผิว ใส่เสื้อแขนยาว ไม่กล้าออกแดด ไม่กล้าไปทะเล ไม่ใช่เพราะมันติดต่อได้นะ แต่เพราะกลัวคนมองว่าแปลกหรือไม่สะอาด แต่ทั้งที่จริงไม่จริงเลย การดูแลจากข้างใน เช่น การนอนดี การกินอาหารที่ดี และการได้รับวิตามินที่ดีที่ช่วยลดการอักเสบของสะเก็ดเงินของเราเองได้ด้วย โดยใช้วิตามินตัวนี้ในส่วนของการฟื้นฟูนะครับและการดูแลไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวิตามิน D3 K2 ซิงค์โปรไบโอติกนะครับหรือวิตามินตัวนี้ที่ช่วยในการฟื้นฟูนะครับและดูแลเรื่องของผิวนะครับที่เกิดการอักเสบของสะเก็ดเงินของเราเองได้ด้วยเหมือนกันนะครับใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลย ก็ทำให้หลาย ๆ คนสามารถกลับมาคุมอาหารได้ และสามารถใช้ชีวิตได้ปกติอีกครั้งสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เราไม่ได้เป็นสะเก็ดเงินแค่คนเดียวนะครับบนโลกนี้นะ และเราไม่จำเป็นต้องอายกับผิวของเราเองด้วย เพราะทุกคนต่างมีปัญหาที่เราต้องดูแลเป็นพิเศษ แค่เริ่มดูแลตัวเองจากภายในตั้งแต่วันนี้ ก็อาจจะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปได้จริง ๆ และอย่าลืมกดเคาะจอเคาะใจนะกดติดตาม save แชร์คลิปนี้ไว้ ให้ตัวเองในวันที่ท้อ แล้วการ์ดจะมาบอกว่า